เอาพี่น้องเอ้ยอ่าอย่าดราม่ากันได้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องก้อนนี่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 ทำ
ก็เห็นเพิ่นร้อนเนาะ
เอา
เออ
มีอย่างมะเกือหมูก็เอามา
เอานี่มาเกือบหมู
เอาห้ำบัดบ่ได้เอามาบัดนี่
หมูหมูหมูตัวนี้ถามได้ว่าหมูกินเงิน
หมูกินเงิน
เอ้า
หมูกินเงิน
ไว้ไว้
มันกินหน่อยหรือกินหลาย
อ่ะ ไว้มันก็อยากได้ใบหมอกผู้ใดถ้าใจกันเนาะบ่ได้กินเดียนได้นี่นะ
กินน้อยก็ได้กินหลายก็ดี
หมูกินเงินมาเบิ่งหันหมูกินเงิน
อ่ะแต่ข่อยเดี๋ยวมีเงินมีเดียนได้
เอาพี่น้องเอ้ยอ่าอย่าดราม่ากันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
แบบที่ก็ได้เนาะเพราะว่าให้น้องเพิ่นมีเงินเก็บพี่น้องเอ้ย
จะยอดเท่าไหร่น่ะ
เออเอ๊ะเพิ่นว่าข่อยสิยอดลายแล้วเนาะนี่แล้วห้าสิบพันนี่
เออโหลายแล้วทำไมเนาะ
อืม
สิบมือก็ห้าแสนล่ะ
พี่น้องเอ้ย
จะเที่ยวมานี่มันกาได้สิบมือเนาะ อืม
ข่อยสิยอดของมือบ่
ตายหมูเราอยู่คู่มือ อ้าปากอยู่คู่มือเนาะน้องปลาเนาะ
โอ้ยหยอดตอนนี้ก็พอแล้วเนาะมือมันหน้าก็ขับข้าวกับน้ำก็พอเนาะ เออ เอาเอาพี่น้องเอ้ย พอดีไพ่เป็นคนหัวคิดหัวตอเรื่องหยอดหมูนี่
ขาน้อยแล้ว
ฮะซะ หานกแสนลูกขึ้นมาแล้วเนาะไปไปไปเอามือไว้เด้อน้องหลาเด้อ
โดย
อ่า
ยัดไป
หยัดลงคักดีบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ยิ้มเป็นแป้นอยู่
อย่าลืมแม่กับเอื้อยเด้อ
อ่า
โดย
โดยอีรวยเลยนะเนาะรับปากกันนะค่ะ
อืม
โดยสบายดีเด้อเนาะ
<coughs> สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ม่วนบ่เมื่อคืนนี่
ละม่วน เมือแล้วก็ออกมา เมือแล้วก็นอนเลย
เมื่อแล้ว เมื่อแล้วก็ออกมาเมื่อแล้วก็นอนเลย
แม่นบ่เอ้ยมีหลักฐานนี่ได้
ไปก็ไปบ่ได้ลงไปเบิ่งซื่อซื่อแล้วก็ขึ้นมานอน
อืมเพิ่นจัดใหญ่ไว้ล่ะ
อืม
งานบุญ
ย่าง ย่างบ่ซอด
ยังบ่ซอด
คนหลาย
โอ้ บ้านอันนี้หันเขาเข้ามานี่ไปพุ่นชอดพุ่นนั่นได้บ่ชอดออกไปทางบ้านหยังได้
บ้านนาแพกน้อย
น้ำแพงน้อยได้ชอดแบบออกได้บ่ในเมืองได้บ่มีแต่กลับมาหม่องเก่าคือเก่าบ่
ออกทางเมืองใหม่
โอ้
จักอยู่บ่อนะ
โอ้ชื่อนี่แต่ว่าเออบนชอดพุ่นได้ชื่อแต่ว่าบ่ฮู้บ้านเพิ่น <laughs>
แล้วก็ออกทางนากุจาน ออกทางนาจานก็ได้
บ้านสะพรพุ่นบ่อืมออกทางพุ่นก็ได้
เจ้าก็จักเจ้าพรอยู่บ่
รู้จัก
ว่าแม็กเด้ซะ
รู้จักอยู่ เพราะเพิ่นมาเล่นบุญบ้านข้อยอยู่
โอ้งามบ่ตัวจริงนั่นน่ะ
ดำ
ดำ
ลำ
เราแต่เราเป็นคนมีเสน่ห์ไดเนาะ
<coughs> อืม
โดย
โดยเราไปย่างเราย่างตลาดนี่คนฮู้จักเราเบิดเบิดบัดข่อยย่างบ่มีไผฮู้จักข่อย
สอยคำสโปรตีนนี่ดิหมอแม็กกับสาวพรพี่น้องกันเนาะ
อ๋อเราก็เป็นคนหาเงินเก่งเนาะ
เอฟซี เด้อหมอแม็กกับสาวพรพี่น้องกันเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่ยาวเลยเด้อเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
ยังน้องป่าวัน
อีกบ่
อย่าหัว
ไม่กลัวไป
อย่าหัวละว่าวนะอย่าหัวข่อยบ่
โดย โดย
อย่าหัวหม้องใดบ่แม่นตลกเด้นี่
เจ้า
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยทั้งบ่แสนเนาะทางบ่จิต อ่า
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
เอ้ย
ทีมงานบ่แสนบ่จันทร์พระเอกเฮา พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หมู่คู่ยอดบ่ได้บ่นะ
เรียบร้อยได้จะมารอบที่รอบที่สองอีกได้
ยอด บ่ได้มีบ่ได้มีบ่เงินเงินน้อยเงินหยังอะ
บ่มีแล้ว
ยอดให้ข่อยนี่ ยอดให้ข่อยแน่พอวิวข่อยขึ้นมาที่ข่อย
โอ้
เอาแบบนี้เลยบ่เจ้า
ยอด อืมยอดให้อีกเนี้ยจักคนละพันสองพันก็ยังดีนะนี่
โอ้มันสิเต็มกระปุกน้องนะเงินหน่อย
เออให้เต็มต้นนะเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ยอดมื้อ
เอาเอาช่องหายก่อนฉัน
มื้ออื่นก่อนก็ได้เนาะบ่เล่นซื่อ
หลายแล้วนี่เนาะ เบิ่ง
มื้ออื่นก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย
บอยมีอยู่เงินหน่อยน่ะสามพันนี่เออสี่พัน
น้อยหลายก็มันสิเต็มน้อง
แม่นที่ได้นี่เนาะ
มันสิเต็มกับพวกไว้เด้
นั่นนะ
บ่ใช่ก็ยะ
ยอดบ่อยล่ะเอาอยู่บ่
ถ้าให้ก็เอา
แน่
แน่ ห่านมาใส่ได้ได้ได้ก็เลย เต็มกระปุกดีกว่าบ่เต็มเนาะ
โดย
เออ อ่ะ บ่ยาวบ่อยหมู
บ่ล้ม
บ่ล้มบ่ล้ม
หยอดได้บ่
บ่ล้ม
บ่ล้ม
บ่ล้มอีกแบบนี้
โดย
บ่ลมด้วย
อุ้ย
หมูปากน้อย
อันนี้หมูนี่กินยากยากหน่อยเนาะ
กินยากเติบ
เรียน กินยากเติบเรียนก็บ่กิน
ก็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 สิเลือกหูน้อยนี่มันหูใหญ่ก็มี
ต้องหาแนวนั่นนะ หาแนวฉี
หืม
หูใหญ่นั่นดีละเจ้าหูนี่มาน่ะ
ฉี
แม่นหูใหญ่นี่
ถ้าว่าไอเอาอะไรที่มันเป็นปองน้อยๆหั่น
มันมันหนีบได้เนาะ
ปองใหญ่หนีบได้
ตัวน้อยมันหนีบบ่ได้
แมน
ปองใหญ่หนีบได้
คือคอยจะมาตะกี้โอ้
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง
มันบ่เต็มจักเทื่อนะหนีบมันเลย
เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งก่อน น้อยก็ข่อยเคยเฮ็ดมาเพิ่งเด้ กี่ก็รักเงินนั่นน่ะเมียกี่
เคยรักเงินเมีย
เฮ้ยคิด
โอ้เอาความจริงมาว่าดินเรา
นี่แหละ ทำสิ
ตกแตกได้บ่ยาว
ถ้าสิเอาก็
บ่ได้
เมิดนะจะสอนว่าเพิ่นยังสิไปสอนน้องๆเอานะ
ได้ได้เนี่ย
บ่แน่มันได้
ได้
เจไปที่แบบนั้นนะบ่ยาวเจ้าสอนโจรเนาะเจ้าน่ะ
ฮะ
อืม
บ่ได้สอนเขาบอกสมมุติว่าเอาเงินซื้อ
อ่ามันก็ซ้ำซ้อนแล้ว
น้องก็สิเฮ็ดอยู่บ่ซะ
บ่
น้องน่ะบ่เฮ็ดแต่คนมาหาน้องละสิเฮ็ด
ฮ่า
เอาแล้วเจ้านี่
ถ่ายรูปไปดีกว่า
ไปหัวเลยว่า
พอได้เห็นหน้าปกนี่พี่น้องเลย
แจ้งอยู่ว่าน่ะติ
ดำคือลือ
เหมือน เจ้าหน้าดำดิ
หัววิววิว
แว่นตา
อันยกลุกลุก เบิ่งกันพี่น้องกันเนาะ
โอ้ยเนาะ
ใกล้แท้บ่บุญ
เออมันยังเต็ม
เอา
งาม
โอเคพี่น้องกันเนาะ
บ่ได้โหทางยังมีอยู่
ฮะ
หาหวนเอาที่แถวผู้แถวเรือนแถวซาน
จิผู้
โอ้
เพื่อนเราเนาะ
บ่ไปฮอดพุ่นก็ได้ทางนี้
มีไผอยู่นะ
<laughs> มีอยู่นะคนอยู่แถวนั้น
ตอนนี้อยู่นี่บ่นี่
เออ
ไปซะปะ
เออ
ปะปะปะเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ยมาเลยเนาะ ไปเลยไปเลย เอาเอาเอา ย่างไปรถย่างไปรถไหลย่างไปเลยไปเลยไปเลย อ่าไปเลยไปเลย เนาะ เลยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
สบายดี
สบายดีปะนะ
โดย
ฮอนแดด
ฮะ
มีน้ำก้อนอยู่ในกระ
อ่าน้ำก้อนอยู่
เนี่ยอ๋อ มีน้ำก้อน
จะพาบอกเพื่อนเราเรื่องก้อนนี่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 
ก็เห็นเพิ่นร้อนเนาะ
ทำ เอา
เออ
นี่อย่างมะเขือหมูก็มา
เอานี่มาเกือบหมู
เอาหำบัดบ่ได้เอามาบัดนี่
หมูหมูหมูตัวนี้ถามได้ว่าหมูกินเงิน
หมูกินเงิน
เอ้า
หมูกินเงิน
ไปไป
มันกินหน่อยหรือกินหลายเนาะ
อ่ะ ไว้มันก็อยากได้ใบหมอกผู้ใดถ้าใจกันเนาะบ่ได้กินเดียนได้นี่นะ
กินน้อยก็ได้กินหลายก็ดี
หมูกินเงินมาเบิ่งหันหมูกินเงิน
เอาแต่ข่อยเดี๋ยวมีเงินมีเดียนได้
มันบ่กินเลย
เอ้าเฮ็ดได้บาดนี่
เอา
มันสิ
บัดฮู้บัดฮู้ฮู้เรียนนี่นี่
ยืงท้อง
เออ
ยันยืงท้องนะ
อ่า
บัดฮู้บัดฮู้เดียนนี่
อ่าเอาละแม่เอาละแม่
เนาะ บ่จังว่าเต็มนะจังว่ายาวใส่ลายเด้จัง
โอ้ยัง แม่นอยู่อ่ะคือว่าแอดแอดอัดอยู่ดิ
ยังอยู่ยังอยู่
บ่เน่นบ่ยาวใส่ลายเด้อันนี้นะ
ยัง เอา
เรียนกินเงินหน่อยลายก็ได้
บอกป่านนี้ยังวิพี่จกสิให้อยู่บ่นะ
โอ้
จะคิด
บ่ว่าเรียนหรือหยังติ
บ่เบิ่งก่อนยอเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนยันว่า
อ๋
เบิ่งก่อนยัน
มีเดียนมีหยัง
อ
ว่าเต็มเลย
หันนะ
เดี๋ยวจะว่า
มัน
ยันมันเต็ม
มีเหรียญว่าจะได้
ยะ
เลยซะ
เดียนนะพอแล้วเพิ่นเอาไปเป็นควันอันควันควันหมูเพิ่นซื้อ
บ่ ย่านย่านท้องเพิ่นแตกหั้นนะก็ว่า
เพราะว่าไปทางนั้นเครื่องเยอะมันเกลืออิ่มแล้วฉันดอก
บ่ยังอยู่เลยอิ่มเลยท้องยังโป่งอยู่นะ
นี่ว่าอิ่มบ่นี่
เอ อเบิ่งกันเบิ่งกันอีหล่าจำไปเด้อใส่ใส่แน่นะ
ยังบ่ คันยังเลยข่อยสิใส่ให้
ใช่นี่
เออ
ใส่อันใด
สองหมื่นเด้อ
สองหมื่นเฮ้ยผู้นี้
สองหมื่นได้นี่
หมื่นหนึ่งก็นี่เอาหมื่นหนึ่งเนาะ
สองหมื่นเฮ้ย
เอาไล่แล้วแต่เจ้าท่า นำแต่เจ้าภาพ
เด้อ
เนาะ
อ๋อ
เอ้าอันคันว่าท้องแตกนี่ไผสิหาพี่ชอบนี่
แม่แม่นความ
บ่ยาวบ่
มันกินลายปานนี้นี่
อ่าคอยรับผิดชอบก็ได้
เอ
ต้องเตะเลยคอยสิ
เออ
อเออจำไว้เด้อน้องเด้อท้องแตกเด้อ
ซื้อตัวใหม่มาให้
โดย
เอาตัวใหญ่กว่านี้เด้อ
เออเอาเอายันท้องมันแตกใช่ดอก
อ่า
เออ
ก็เลยถามคอกคอกเบิ่งก่อน
แม่น
โอ้เห็นแนวนั้นเนาะ
แต่จริงมันต้องกิน
เด้อ
อ่ะ
เรียนนะว่าเนาะ
บนบ่กินได้ปูนี่นะ
เรียนแยกเขาบ่ลง
ยืงท้อง
อืมเรียนหนึ่งท้อง
เด้อฉันเด้อ
อ้าว
เพิ่นยันยืง
โอ้
พี่น้องเอ้ย
ท้องดิ
ยเนาะ
อ้าว
หมูก่อน
เอาไว้เป็นทุนน้องเพิ่นเนาะ
เออ
นึกแต่มีเพิ่นแนวจากไร
แม่น
น้องเพิ่นสิ
อืม
ถ้าว่าท้องเพิ่นเตกมันยังกะลำหน้าลำในคอยสิซื้อตัวใหม่มาให้
เอาเอาเอาเป็นแบบหมูหมูตัวยาวกว่านี้เนาะ
เอาเอาตัวอัน เอาหมูพันธุ์เด้อวันนี้น่ะ
น้องหัว น้องหัวควันเลย
ตัวยาวติ
หมูยาว
แม่น อันนี้หมูล้านไม่ใช่อันนี้
เพิ่นก็ลองมาเลี้ยงลองเบิ่ง
หมูบ้านเฮานี่บ่
เลย
ซื่อๆแต่ว่ามันสิกินอิ่มไวบ่
บ่คันว่า คันว่าบ่ยาวบ่รับผิดชอบข่อยสิรับผิดชอบข่อยสิเอาตัวเป็นๆมาให้เพิ่น
โอ
อ๋อแม่
เดี๋ยว
้
ทำแน่นอนตัว
สาวตาแล้วขายหมูเนาะ
เออเราขายหมูได้นี่พี่น้องไงเนาะ นี่ค่าขายหมู
อันนี้อันนี้เพราะว่า อย่ามันเตะกันนะเนาะก็เลยว่าถามบ่ยาวก่อนว่า
แม่นแม่นหมูอีหล่านี่
โอ้สงสัยสงสัยทั้งพี่น้องเพิ่นนี่
มัน มันย่างบ่คือมันแล่นเอา
แบ่งแดงแบ่งหยังก็มีไปจักอัน
อุ้มเอา
อุ้มบ่บ่ได้บ่ได้ผูกเชือกบ่
อุ้มเอา
ผูกบ่ได้บ่มีหยังผูก
อันนี้สงสัยสิอยู่ในคือพุ่นแหละเขาเบิ่งนี่
ไม่มันผูกเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดผู้ใดมาถ่ายคลิปกะ
คักอะดี ถือลงมานำเด้อเด้อ
มินคิวยังไงดิมินคิวหมูมินมินมินขี่หมูเหรอ
มินขี้ <laughs> มินขี้หมูว่ะติ
โดย
อืม
เอาพี่น้องเลย
มักสุดๆเลยได้เนาะ
โดย
อืมบ่เคยได้บ่
บ่เคย
ข่อยก็มาคือกันแหล้วมักใส่อันได้ข่อย
เนาะ
นะ
เจ้ามักใส่มัน
มักใส่ข้างในนะพี่น้องเลยเนาะ
อันโอเคนางค่ะว่ามันแตกนี่เอาใส่ไว้ให้เพิ่นเด้อ
โดย
อืมโอเค <laughs> อ่าบ่เอาบ่ขามัน
คือ
บอกว่าอันเอาเอาใส่ไว้ให้ข่อยน่ะเราบ่ได้ให้ข่อยได้บ่แล้วนะ
บ่แล้วสิให้ไผซะเจ้าสิให้ไผ
แล้วก็สิเอาอีกเงินเดี๋ยวเนาะใส่มัน
บ่คือสิอิ่มไว้อยู่หมูตัวนี้น่ะ
เออ
คือสิอิ่มไว้อยู่ข่อยว่า
หนักแค่
ถ้าท้องท้องแตกนี่
แต่ว่าอย่างน้อยโพดเนาะ
แม่น
กระปุกมันสิน้อยโพดพี่น้องเอ้ย
เกลือมื้อเดียวก็หลายเติบเลยฮะกะ
เพื่อท้องสิแตกนี่ก็เฮิงเติบอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาเกือบว่าเฮา
สิบ่เฮิงบ่ได้เพราะว่ามีอ่า
มันเป็นเงิน
อ๋อ
ไผก็มาลิ้นนำน้องเพิ่นคุมื้อหั้นนะ
แบงค์น้อยพร้อมเด้
โดยโดย
แต่มันเป็นเงินแบงค์น้อยมันสิเต็มไว้
อืมเต็มวัยเนาะ
แม่น
แบ่งสิบแบ่งซาว
แบงค์หยังก็แล้วแต่
บ่ถ้าว่าอันเป็นเป็นเดือนนี่มันสิทันเต็มเนาะ
โอ้ แม่น
โดย
มันแจดเด้อันนี้
อยู่
เดือนสิบเดือนห้าเนาะ
มันเป็น
อยู่ลาวอยู่ลาวอยู่ลาวใช้เงินเดือนบ่ได้
ใช้บ่ได้บ่
แม่
ใช้แต่ได้เงินหลอน
โอ้เงิน
เหรียญเงินดอนบ่
เงินดอลลาร์บ่ว่าติอืม
เออ เอาพี่น้องไง
หน้าตาเป็นแบบใดเด้เนาะ
โดย
โดยดีใจนำน้องเพิ่นได้หมูมาเลี้ยงแล้ว
โดย
ใส่แล้ว
หมูกับหมูกินเงินหมูจิบหายเนาะ
หมูกินเงินบาทนี่โอ้บ่มีเงินก็ยันมาหาน้องเพิ่นบ่ได้ดอกบาทนี่มาแล้วหมูอยากกินโลด
แม่นแต่ยาได้เจ้าบาดเลยเนาะ
นั่นแหละจังว่าเออสิไปโตหรือได้ไรเฮาบาด
คักคักคัก
โอ้
มาดอกโอ้ยเอเล่เอเล่ออกมาอยากกินเงินโลด
เอาหมูแท้รถใหม่เรานะ
เอาหมูแท้โลด
เราขายหมูได้แหละ
เพราะว่าย่านเดือดร้อนเนี่ยห้ำบ่มีอีกเด้ซะเนาะเนาะ
แม่น
ห้ำมันแพงเนาะอันนี้แล้วแต่
บัดนี้เจ้าเอาหมูมาให้ก็สิเดือดร้อนอ่าบ่าวยาวอีกแล้วบาดนี้ซื้อหำมาแล้วบาดนี้
เออซื้อห้ำมาให้ คือข่อยเอามาบ่ได้รถจักร
หมดแพ้ แพ้
จุเจ้ามีรถใหญ่เด้
บ่ค่อยมีมาได้ไส
เออ
อ่ะยังบ่ได้บ่
ยังแล้ว
โอ
เออ้
คือกันซะเนาะ
มื้อใดสิออกนะ
ฮะ
มื้อใด
จักจักจับเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าว <laughs> เว้า
<laughs> มื้อใดมีเงินแม่นมื้อนั้นเนาะ
มื้อไหนมีเงินพุ่นแหล้ว
อา เว้าเสียงเบาๆไตตนแท้นี่
บ้านเฮาก็รถลามันก็บ่แม่นถูกเนาะ
แม่น
บ่ห้าหกร้อยล้านเลยจักแล้ว
อ๋อแม่น
ข่อยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อห้าหกสิบล้านยังบ่เคยเห็น
โดย
เนาะน้องล่ะอีหล่าเคยเห็นฮอดไสแน่เงินน่ะ
เห็นบ่หลาย
ฮอดฮอดฮอดจักหมื่นจักแสนเว้าเบิ่งดู
คันแบบหาเองก็อยู่ประมาณห้าหกแสน
อ๋อห้าหกแสนกีบก็ประมาณเกือบพันบาทเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมเบิ่งหั่นไส
ยังแสนเดียวกับหนึ่งพันบาท
โอ้ได้หนึ่งพันพุ่นบ่ได้มื้อนี้นะ
ใช่
อ๋อ
ปออ้าว
ป๊
เอาเงินดอน
อ้าวตัวเอื้อยได้
า
น่ะ
นี่บ่แม่นหนึ่งพันนี่หนึ่งร้อยบ่
เงินเหรียญน่ะ
อันตัวพันน่ะบ่ได้หยอดบ่
น่ะ
บ่
ตัวร้อยก็บ่ได้หยอดบ่
บ่หยอดหยอดบ่ได้มันเปื้อน
มันยับเนาะอืมใส่บ่ได้โอ
โอ้ย้ ถ้ามาแต่เก่าบ่ได้เห็นเพิ่นพายเด้
เออกระเป๋ากระเป๋ามีแต่โดนนะบ่เนาะ
เออฮะหยอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไว้ บ่ได้ซื้อเดะ
อืม ตัวนี้หยอดแม่นบ่
โดย
อืมหารู้จักออกอีกเนาะ
อืม
อืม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 ดีแล้วน้องละถ้าว่าเต็มแล้วเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินแกะออกมาแล้วค่ะ
ยังบ่รู้
อืมเอาไป
แต่งผัว
ฮะ
บ่ ให้ผัว
แต่งผัว
บ่แม่นบ่
แต่ง
ข้อยกำลังสิบอกว่าให้ไปซื้อทองซื้อหยังจะว่าแต่งผัว
เอ อ โยเนาะอย่ามันบ่จุบนะทองนี่
ทองก็มันต้องหลายเติบแหล้วเนาะ
มีแต่ให้แต่งเอาบ่
ฮะ
โอ้ยให้แต่งเอาบ่ผัวกะ
บ่ยาว บ่ยาวเพิ่นมีความคิดดี
โย
อือฮึ
เอ้าเนาะเป็นครอบเป็นครัว
ย้านบ่มีผู้เอาน้องบ่จั่งให้แต่งน่ะ
บ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
ให้น้องเพิ่นไปซื้ออ่า
เออ
แนวมีค่าแหน่เนาะ
อืม
โดยเอาซื้อ หยังก็ได้เนาะซื้อทองคือเราเว้าเนี่ย
ทองก็ได้สลึงหนึ่งก็
อืม
แม่น
หมื่นกว่าบาท แต่ว่า
จะ ต่ำสุดนี่เท่าไหร่นะทองนี่ถามผู้มีประสบการณ์เฮาบ่ฮู้อยู่เด้
ประสบการณ์ภายมีบัดนี้
ข้อยบ่เคย
หากข้อยเห็นในอ่านในโทรศัพท์ซะเนาะ ก็ประมาณว่า สลึงหนึ่งเนาะก็จะประมาณ แปดพันบ่หรือเก้าพันนะ
สุดต่ำสุดแล้วบ่สลึงหนึงนี่
แม่น
อ๋อเอาเก็บให้ได้แปดพันเด้อ
ก็ตก ตกอยู่ซาวกว่าล้านหั้นนะอืม
อืมสิ
ก็เท่าใดกันแท้เราก็บ่บ่รู้เนาะ
ซื้อทองบ่อีหล่ะ ซื้อทองใช่บ่
อยากได้บ่
ซื้อทองเก็บไว้บ่เต็มกระปุกนี่
ได้อยู่
แปดพันนี่แม่นได้เนาะ ทางสิได้
เก้าพันพุ่นแหละ
เก้าพันเนาะ
เพราะเงินตัวบ่ได้เอาใช้นี่ก็สามล้านปลายแล้ว
ฮะ
หึ
สามล้านปลายได้อาศัยนี่
ยังบ่มี
อยู่นี่ตอนนี้
บ่ บ่ได้ใช้หนี้
ตอนนี้อยู่ไส
ฝากไว้นำแม่เฒ่าอยู่
โอ
ได้สามล้านปลาย้แล้ว
สามล้านปลายโอ้มก็เราเกือบที่ได้แล้วนี่
ถ้าน้องที่ถ้าได้สิบปลายล้านบ่หรือเท่าใดก็เราจังได้อ่าสองสลึงเนาะแม่นบ่สาวลาย
โอ้ยถามข่อยเฮ็ดหยังแล้วเกิดได้ไงไม่เคยใส่ทองจักเทื่อ
<laughs> เอ้อก็สิประมาณนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
โดย
เบ้อ
บาทหนึ่งก็สามหมื่นกว่าบาท
แม่น
อืมอืมเกือบสี่เนาะ
เกือบสี่ว่าซั่นซะ
ทองขึ้นซ้ำเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น อืมก็เก็บออมไปน้องล่ะเนาะถ้าได้พุ่นแหละ
โดย
โดยโดย
บ่ยากดอกบ่พอแล้วบ่ยากเพิ่นเติมให้
โดยบ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ยบ่ยาวน่ะเนาะ
ถ้าบ่าวยาวมี
ฮะ
แม่น
เลาก็บ่มีเลาก็
เออ
โอ้ยแล้วว่าจังซั่นน่ะ
คือฮู้ว่าเราบ่มีดิ
ฮู้แหละ
บ่รู้
หุ
บางเทื่อเพิ่นผ้าขี้ริ้วห่อทองเด้ซะ
เนาะฝากกินห่อทอง
ว่ามีแต่ผ่าขี้ริ้วฮอนขี้ขี้ขาขี้เหือนดีแล้วพี่น้องเอ้ยเออ
อย่ามองแค่ภายนอกว่าเทื่อเพิ่นผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เออแล้วก็
บ่มีหรอก
เด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ย
คันมีเราก็ซื้อรถใหญ่เนาะก็คือน้องว่าหั่นแหละเนาะ
โดย แม่นแม่น
ก็คือเอื้อยก็บ่มีนี่ขี่รถจักรมาแล้วนี่แหละนี่ฮ้อนอยู่
รถบ่มีทางดิ
แม่น
โดย
เช้าสองเทื่อสามเทื่อแหละ บ่กล้าเมื่อมันแดด
เฮ็ดหยัง โอ้เอ้า
แดดโพด
คือบ่ขี่หุ่นไหลเจ้ารถใส่ตัวตัวมาโลด
โอ้ยหุ่นใดก็แหมคือเก่าบ่ยาวเอ้ย
ก็สิใครกว่ารถจักรอยู่เดะ
มันบ่มีแอร์บ่
มาวิเอ
ก็สิใครกว่ารถจักรอยู่แล้ววะ
ก็ใครอยู่บางเทื่อบัดไปไกลบัดจักแนวใดเนาะเราก็สิคิดย้านประมาณว่า ยังบ่ชำนาญใบขับขี่ข้อยก็บ่มี
อ๋อ
มีแต่คนขี่รถจ้าเอตำรวจจักสิว่าแนวใดบาด
เออๆๆเพราะว่าหุ่นไหลนี่เพราะว่าตำรวจเพิ่นมักโบกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออบ่โบกโบกได้บ่ยาว
เออ โบกโบกเพิ่นมักโบกหุ่นไหลเพิ่นมักโบกรถหุ่นไหล
แม่นเพิ่นมาโบก ข้อยก็เลยว่าโอ้ยมื้อใดได้สิได้ว่าซั่น รถคือหมู่เนาะ หั้นก็อย่าแหละอันนี้ก็ภูมิใจอยู่บ่ยาวเอ้ย
อา
ไปได้มาได้เนาะน้องล่ะ
โดย
อันนี้ขนาดน้องเพิ่นสี่สิบห้าสิบกิโลเฮาก็ยังบืนมาหาเพิ่นเนาะ
อืมเนาะ
อืมก็ได้อยู่ส่ำนี้
ไกลไกลเข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าสู้ๆหั้นแหละเพราะว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
อ่า
อืมคือสิกอดเบิดคืนเลยเหมือน
สู้ๆนะ โดย
อืม
เรื่องไกลนี่ก็ไกลแล้วมันหายหก
กะไว้ดีเด้อจังหน่อยหมู่ไปได้
เกือบหกสิบพู้นแหล้ว
แม่นแม่นฟังไว้ดี
ขี่รถจักรมานะ
ยันหมูมันเหี่ยกลางคืน
ไกลก็ต้องมาเพราะว่าเราก็
แต่ว่าทางมันดีแน่หั่นแหละเนาะ
อ่าบาง เอฟ ซี ก็ว่าอ่าไปเยี่ยมไปยามน้องแหน่
อืม
อืมเนาะก็มานำกันหลายๆคนนั่นล่ะมาช่วยกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
<laughs>
โอ้น้องเพิ่นเห็นไผก็มาไผก็มาก็ยิ้มมีรอยยิ้มขึ้นมา
มีรอยยิ้มขึ้นมาจาก
โดย
คือมื้อนี้แฮ่งดีใจบ่
อยู่
โดย
เป็นพิเศษเลยได้มั้ย
อ๋อ
ฮักบ่บ่ฮักมาใช่
มาแต่สหรัฐอเมริกา
โอ
โอ
มาไก้ลเนาะ
้บ่ใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่ บ่าวอันเฮ็ด YouTube มาสามปียังบ่มีผู้ฮักอยู่
<laughs>
บ่มีนะ
โดย
ใช่
อืม
โอ้สะพอเนาะจังเห็นเงินอ่าเงินหยังก็เพิ่นเอิ้น
เพิ่นให้พันบาท อันนี้หั้นเงิน
บ่เตียงให้วานนี้
บ่เตียง
โอ
โอ้
คิด้ว่าเพิ่นให้นะ
โดย
เพิ่นให้พันบาท
อืมๆโดย
เออเงินดอนน่ะของบ่เตียง
โดย
โดย
อ๋อ
อืม
เอาซะคุยกับเอื้อยๆอ้ายเพิ่นไปก่อนเด้อไสล่ะเด้อเนาะเดี๋ยวเราบ่าว
โดย
โดย
อ่าไปคุยพูดคุยนำทางนั้นก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
สิเมื่อแล้วบ่บัดนี้
โดย
เอ่อก็ยังอยู่ยังอยู่ยัง
อืมมันแดดเนาะ
เริ่มแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาห่มๆจังเมื่อ
แม่น
โดยโดยเอ้า
เพิ่นบ่เพิ่นน่ะแดดเพิ่นก็ไคอยู่ได้
เป็นอะไร
อืม
อ้าวเพิ่นนั่งเข้ารถตึ้มหั้นนะมันก็สิเย็น
ใครอยู่ดอกบัตรใคร เอ่อ
โอ้เพิ่นเปิดแอร์
แน่เพิ่นน่ะ
บัตร
เพิ่นเปิดแอร์
โอ
บัตรใครก็ใครอยู่บัตรคือเว้านั่นแหละอาศัยหมู่พวกพี่น้องเอ้ย
้
โดย
บัด
เอ่อ
โดยโดย
ที่หมู่บ่มาบัดเวลาบ่ตรงกันกะเนาะ
อืมก็คือกันคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะไผบ่ฮู้ไผก็ว่าแต่เราสบายพี่น้องเอ้ยเอ่อ
แม่น โดย
แต่เราก็สิตายเพราะเราพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แม่น
โอ้จะเป็นหยังคือว่าสิตาย
เออ
หมู่หมู่ให้กำลังใจว่ามีเพิ่นว่าแฮ่งสิตายว่าติ
โย
เนาะ
อืม
เอ็งนักดวงเขาอันนี้
โอ้ย
บ่แล้วเราบ่เว้าเรามีเราบ่ได้มีบัดนี้เนาะ
อ๋อ
ก็เลยคิดหนักบ่
โดย
อืม
ปะๆๆซะเนาะเดี๋ยวสู้ๆคือกัน
สู้ๆไปหั้นแหละโดย
โดยโดยโดย
เนาะไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดกุศลสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี นี่
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่น้องล่ะ
โดยโดย
<laughs>
<laughs> ป้าๆไปป้าก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนสิแม่นไล่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าน้องเพิ่นน่ะสิโฮมไว้ซื้อคำพี่น้องเอ้ยเนาะเส้นเส้นส่ำแขนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เอออาจารย์ เอออาจารย์ไปไหม
ไปเอ่อให้ปั่นกันแต่หลายๆพี่น้องก็คลิปนะปั่นกันอาจารย์เอ้ยเอ่อเห็นไหนเป็นไงวะอาจารย์อาจารย์คนรอ
<laughs> เอาเฮียลบ
แต่ก็เราก็เปิดกล้องอยู่เลยเนี่ย โดยเนาะพาน้องเพิ่นไปพันกินไล่หลายหมื่นเติบเราก็ได้
โอ้ ใครอยู่ได้เนาะสมทบกัน
โดย
แหมดีเด้อ
ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
ได้เราว่า โฮมไว้ชื่อคำใจเขาว่า
อืม
มันเก้าพันก็ได้แล้วสองสลึงเนาะแม่นบ่เอ้ย
สองถึงไหนสองถึงสองหมื่นกว่าผู้เดียวนี่นะ
สลึงหนึ่งซะซะ
สลึงหนึ่งกับบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
เก้าพันนี่บ่ได้
คำคำแพงนี่เนาะ
บาทบาทหนึ่งสี่สี่หมื่นห้า
สลึงหนึ่งนี่สิประมาณเท่าไหร่อ่ะ
บาทหนึ่งสี่หมื่นห้าแต่ก่อน
ซื้อสี่หมื่นเฮาน่ะเอาซื้อสี่หมื่นแปด
โอ้
แต่ก่อนแต่ก่อนสามหมื่นเนาะแต่ก่อนเนาะ
เอ อ สลึงหนึ่งเท่าไหร่
สลึงก็หมื่นปลาย
หมื่นปลาย
แม่น
สี่หมื่นดิแต่ก่อนบาทหนึ่ง
อื
รวมตุกี้แล้วสี่หมื่นแปด
ม อืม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 เอ้า
โอ้ย
เราก็ไล่เด้ เรา โฮมหลักคลิปฉันสิว่าเก็บโฮมเล็กโฮมหน่อย
เก็บน้อยเนาะ
เก็บเล็กผสมน้อย
เออคอยว่าสิว่างั้นแหละ
เก็บเล็กผสมน้อย
อ่า
เออ สั่นคันว่า
ไปได้สันพี่น้องเอ้ย
อืม
ไป
ป้าป้าเพื่อนน้องตาปะ
ไปไปคือกันได้ตั้งแต่ไปไปไปเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าไปกันได้อเลยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้
เอ่
อ
อไปกันเด้
สบาย
อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีน้องยาวเอ้ยสบายดี
โอ้ยสบายดีลงบ่เฮิมเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคเมื่อพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่ยาวสิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณ
บ่บุญได้บ่ชงมา
ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของหมอยาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ยาวว่าบ่จบบ่ม่วนบ่งามในคลิปนี้ขอกินน้ำก่อนทั้งไป
เบิดได้เว้ยเบิดแล้วบ่
ไป อย่าส่งกดอะไร
ไปแล้วพี่น้องเด้อสบายดี